รับอะไรดีครับ
อ่าผมเอาช็อกโกแลตปั่นครับ
ช็อกโกแลตปั่น
ครับ
อ่าเรา
เอาช็อกโกแลตปั่นเหมือนกันครับ
อ่าเหมือนกันนะ อ่ะพอดีเลยช็อกโกแลตปั่น
พี่พี่ครับ
ครับ
อ่าวิปครีมผมไม่ได้สั่งนะครับ
อันนี้ฟองนมก็ไม่เอา
ไม่เอาครับไม่ไม่ได้สั่งครับ
ไม่เมนูนี้มันต้องใส่ฟองนม
อ่าผมผมไม่ได้สั่งครับผมไม่เอาครับไม่กิน
อ๋อคือสั่งช็อกโกแลตไม่เอา
ไม่เอาครับ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้ผมก็ได้พี่
เอาเราเอาใช่ไหม
เอาครับเอา
เอาเอาเยอะๆแบบนี้เลยไหม
เอาเอาเยอะๆเลยครับเยอะๆเลย
อ่ามามาใกล้ๆมาใกล้ๆ อ่าแบ่งเพื่อนเนาะ
ใช่
เออ
มันมันเสียของพี่เขาไม่เอานะของพี่เขาไม่เอานะ
อืม เอออ่ะ แบ่งๆกันกินพอ
อ่าพี่โอเคพอพอพอพี่แค่นั้นเลยพี่พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอนะ พอแล้วนะ
พอแล้วพี่แสบแสบผมแสบตาแล้วพี่
โอเค อ่าครับผมแล้วแล้วแล้วใครเช็ดให้เขาคนเนี้ย
น่ะแล้วเสื้อผมอ่ะ
เออคอนเทนต์เราทำแต่ละอันนะลำบากคนอื่นตลอดเลยนะ โอเคครับครับ
พี่ผมว่าพี่ฟาดแรงโพดเนี่ย เกือบผมหลับเลย